เพชรบูรณ์บ้านฉัน ศูนย์รวมแห่งความสุขสันต์
สวัสดีครับ
มาเถอะมาเที่ยวกัน
หลังจากที่เราแวะเที่ยวอำเภอภูเรือด่านซ้ายหรือใครจะแวะเที่ยวเชียงคานก็ได้นะครับ
สนุกสุขสันต์เที่ยวเพชรบูรณ์
พลาดไม่ได้ครับ กับที่นี่อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สำหรับใครที่คิดว่าอำเภอน้ำหนาวเป็นเพียงแค่ทางผ่านมาจังหวัดเพชรบูรณ์ คุณคิดผิดแล้วครับ จะมีอะไรสนุกสนุกมันๆ ตามผมไปดูได้เลยครับ บ้านห้วยย่าเครือ ตั้งอยู่บนเทือกเขาเพชรบูรณ์ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางเฉลี่ยที่ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย เมตรเลยนะครับ ที่นี่นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ โดยมีชุมชนเป็นผู้บริหารจัดการเองเลยนะครับ น้ำตกถ้ำค้างคาว เป็นน้ำตกที่สวยและสมบูรณ์อีกแห่งหนึ่งของอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สามารถพบเห็นพันไม้หลากชนิด การเดินทางมาที่นี่สามารถใช้วิธีเดินเท้ามาที่น้ำตกแห่งนี้ได้ครับ โดยใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเรามีเวลาน้อย ก็นั่งรถอีแต๊กมาแบบที่เราใช้เดินทางกันในวันนี้ก็ได้เช่นกันครับ ชมวิวทิวทัศน์กันอย่างจุใจแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปประจนภัย สำรวจถ้ำและตามหารอยเท้าไดโนเสาร์กันที่นี่ครับ ถ้ำใหญ่น้ำหนาว ถ้ำใหญ่น้ำหนาว หรือภูน้ำริน เป็นเขาหินปูน มีหินงอกหินย้อยและที่แปลกที่สุดครับ มีน้ำไหลหรือน้ำรินออกจากปากถ้ำ ภายในถ้ำยังเป็นที่อาศัยของค้างคาวเป็นจำนวนมากเลยนะครับ นอกจากนี้ชาวบ้านและแวกนั้นยังเชื่อกันว่า ภายในถ้ำเป็นที่บำเพ็ญเพียรของพญานาคเรียกว่าแท่นพญานาคครับ จุดต่อมานะครับ ผาลอยตีนสัตว์เลื้อยคลานโบราณอาโคซอร์ ที่มีลักษณะคล้ายกับจระเข้แต่ไม่มีหางนะครับ ปรากฏอยู่บนหน้าผาหินทราย เหมือนกำลังเดินลงมาเลยนะครับ แล้วก็มีหลักฐานทางธรณีวิทยาที่เชื่อกันว่าอายุไม่ต่ำกว่า สองร้อย ล้านปีเลยครับ